อยากฟิตหุ่นกินน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ศูนย์จริงไหมทานสารทดแทนความหวานแล้วดีหรือเปล่า คลิปนี้เช็คมาให้ค่ะ พวกเครื่องดื่มคุมน้ำหนักน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สารทดแทนความหวานเราเจอเยอะมากเลยนะคุณในยุคที่เราเราต่าง healthy แบบนี้นะคะช่วยได้จริงไหมหมอเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังคิดว่าเครื่องดื่มน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่มีน้ำตาลเลย คือน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แปลว่าไม่มีน้ำตาล คือเขาก็ใส่น้ำตาลมาบ้างนะแล้วเราจะเห็นว่าในยุคนี้เขาก็ใส่สารทดแทนความหวานมาด้วย แต่ถามหมอว่าตอบโจทย์สำหรับคนลดน้ำหนักขนาดนั้นไหมคือเขามีรายงานว่าสารให้ความหวานเนี่ยสามารถกระตุ้นตัวรับรสทำให้การดูดซึมกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยมากกว่ากลุ่มที่ทานน้ำตาลอีกนะ แถมยังมีโอกาสกระตุ้นการเกิดความอยากอาหารเพิ่มขึ้นทำให้เพิ่มความเสี่ยงเป็นเบาหวานหรือภาวะอ้วนได้ ก็เป็นสิ่งที่หลายคนส่วนใหญ่ไม่รู้ น้ำหนักไม่ลงสักทีก็อาจจะเป็นเพราะส่วนนี้นะคะ แล้วถ้ากรณีอยากลดน้ำหนักเราทำไง กรณีอยากลดน้ำหนักแนะนำให้ทานอะไรที่เป็นน้ำตาลฟรีก็คือไม่มีน้ำตาลไปเลย หรืออาจจะค่อยปรับลดความหวานก็ได้นะคะ แต่ถ้าเลือกไม่ได้อาจจะเลือกเป็นหญ้าหวานมาเป็นสารทดแทนความหวานเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดี ใครมีแนะนำเกี่ยวกับเครื่องดื่มน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถมาคอมเมนต์เมาท์มอยไว้ได้นะ วันนี้กรียมองเช็คมาให้แล้ว ลองไปทำตามนะคะ